พลังบุญบวชพระวัดพระบาทหลวงพระบางลาว สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่หลวงพระบางลาว มาร่วมงานบุญบวชพระวัดพระบาทบ้านพระบาทใต้หลวงพระบางลาว สำหรับงานบุญบวชพระวัดพระบาทบ้านพระบาทใต้หลวงพระบางลาวครั้งนี้เป็นงานบวช สามเณร เพื่อให้เป็นพระหลังจากอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ โดยวิธีการรดน้ำเพื่อเป็นพระต่อจากเณรเลยครับ เป็นการสืบต่อพระศาสนาของสามเณรผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีดวงตาเห็นธรรมประสงค์จะเป็นพระต่อไปอีก
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สถานที่นี้อันจะกำเนิดที่สองคำสอนแห่งพระชินวรมุนีนาถ บุญนาเทสาสัพพุริสาสุนันตุก็จงตั้ง พิจารณา ลงในตั้งคานิกาสมาธิตั้งสติปะของทรงมนสิการ ฟังอุทานคำคุ้มค่าจะก้าวในบัดนี้เถิด
พี่น้องชาวหลวงพระบางยังคงสืบทอดพระศาสนาด้วยการทำบุญตามประเพณีอย่างเคร่งครัด เป็นที่เจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในหลวงพระบาง
มานานิเป็นอย่างดีควรฟังธรรมแห่งพระ
ทานศีลภาวนาคือรากแก้วของมนุษย์ มนุษย์คือรากเหง้าของศาสนา มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่า เหมือนมีข้าวไม่มีกับข้อสับสน สร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ อานิสงส์การบวช5อย่าง 1. อายุยืน ได้ต่ออายุพระศาสนา 2. มีคนช่วยเหลือมอบสิ่งดีๆให้ 3. เกิดในตระกูลดีเป็นเศรษฐีผู้ดีมีสัมมาอาชีพ 4. ชีวิตพบความเจริญ ตัดวิบากกรรม ลดอุบัติเหตุ 5. บุญมากแผ่ไพศาลให้บิดามารดา ญาติสนิท มิตรสหาย ผู้ร่วมงานบรรพชาอุปสมบท มีอายุในสวรรค์ยืนยาว 30 กัปขึ้นไป ถึงนิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ
แล้วเจ้าเมื่อศรัทธาแม่นเจ้าผู้ศรัทธาหากว่าปรารถนาสิ่งใด ขอให้มันคำมาสู่ด้วยความ ก็มีครอบครัวของทานหวน ไปเสริมสุขแน่นอนแนะนำตามมนเพื่อได้มา เตรียมนำนี้สี่เพชร จำนวนเงิน202,000 กีบ ขออวยชัยพรครอบครัวของเพิ่นจงประสบผลสำเร็จทุกประการด้วยทอง อันนี้ก็มีครอบครัวของนางปี เพิ่นได้มาโมทนานำ100,000 กีบขออวยชัยพรครอบครัวของเพิ่น จงประสบผลสำเร็จทุกประการด้วยทอง
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติ ยามิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยามิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยามิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอาทเวสัญจ ตวาสัญจ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังพันเต อภิเสกานิ ติจีวลานิ ตัสเสวะ อภิเสกา ภิกขุโนเทมา นิพพานายะ
ฮัลโหลตอนนี้ก็มีครอบครัวของ
อิมัสมิงทาเน
ท้าวบัวใส นางพรบ้านปากเตย
อิมังพันเต
เปิดอนุโมทนาเงิน 50,000 กีบ
อภิเสกัง
ก็ไปใส่ให้พรครอบครัวของท่านจงประสบผลสำเร็จทุกประการด้วยเถิ
สุกันโททะกัง ภิกขุสังฆัสสะ นิยาเทมาอิมัสมิงทาเน
ด
อิมังพันเต อภิเสกังสุกันโท
ฮัลโหล พ่อเจ้ามีศรัทธาพวกเขาไปส่งเนาะน้ำบัวเพิ่นก็เก็บอยู่ที่แล้วเนาะ
เต อภิเสกังสุกันโททะกังภิกขุสังฆัสสะ นิยาเทมาอิมัสมิงทาเน
น้ำอุ่นอยู่นะบนสูงพี่เด้อ ก็จะสถาพากันมาเอาน้ำอุ่นอยู่พี่เนาะ น้ำอุ่นได้บ่แม่นว่าน้ำหนาวเนาะ
ทานศีลภาวนาคือรากแก้วของมนุษย์ มนุษย์คือรากเหง้าของศาสนา มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่า เหมือนมีข้าวไม่มีกับก็สับสน สร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ
สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง โสปนาอโลหนาสะปริวาลังปฏิคันหะโต อัมหากังทีฆลตังหิตายาสุขายา ข้าแดงพระภิกษุสงฆ์เจ้า องค์เจริญได้มีสาธุสีวร เจ้าที่การวัดพระบาทพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และองค์การจัดตั้งบ้านเท่าแก่แนวหง หญิงสายน้อยใหญ่ ภายในบ้านพระบา และคณะศรัทธาผู้ใจบุญที่อยู่ไกลและไกล ร่วมอนุโมทนา เพื่อเสริมบุญบารมีไป
อานิสงส์การบวชพระ5อย่าง 1. อายุยืนด้วยต่ออายุพระศาสนา 2. มีคนช่วยเหลือมอบสิ่งดีๆให้ 3. เกิดในตระกูลดีเป็นเศรษฐีผู้ดีมีสัมมาอาชีพ 4. ชีวิตพบความเจริญ ตัดวิบากกรรม ลดอุบัติเหตุ 5. บุญมากแผ่ไพศาลให้บิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายผู้ร่วมบุญบรรพชาอุปสมบท มีอายุยืนในสวรรค์ 30 กัปขึ้นไป จนถึงนิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ
อาทิเยจาสันตาอาสัญญิโนกตังปุญญาภาลังไมหังสัพเพสานันติเทวะ นิเวทายุงสัพเพโลกัมหิเยสัตตาสิวันตาหาลาเหตุกามานุญญาโภสานังสัพเพ ตุมามาเจตาสาติ
ไป มีเรื่องบอลอะไรกันเบาให้โอ้
เออสบายดี
คือเลยไปแจกกันเงินแม่ครัวได้
สนับสนุนโดยที่สวยทำเลดีนครหลวงเวียงจันทน์ของบริษัทเทพมงคลพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ลาว ที่สวยทำเลดีสังคมเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เปิดให้จองแล้ววันนี้ เทพมงคลพัฒนาสรรหาที่ดินสวยทำเลดีให้กับพี่น้อง ในเขตนครหลวงเวียงจันทน์เทพมงคลพัฒนาจัดหาดินดีให้กับพี่น้อง อยู่ในสังคมเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ บริหารงานโดยท่านเสียงหงเทพสุวรรณ ประธานบริษัทจัดหาดินดีให้กับพี่น้องพร้อมรับปรึกษาสร้างบ้าน ทักแชทเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม